ค่ะ แล้วบนเวทีพร้อมแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการผู้ดำเนินงานนะคะ คณะครูและก็ผู้บริหารที่เคารพทุกท่าน วันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อุบลราชธานีเขต1ที่ได้ให้เกียรติโรงเรียนเล็กๆของเรานะคะ ได้ขึ้นมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งโรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำได้เข้าร่วม โรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมในรุ่นแรก ๆ ตั้งแต่ปี 2565 เราดำเนินงานมาปีนี้ย่างเข้าปีที่ 4 และนวัตกรรมที่เราพัฒนาก็มีการต่อยอดความก้าวหน้าในทุกปีนะคะ ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านโนนบ่อไหวดินดำเรายึดกรอบการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ โดยยึดกรอบของ Education Sandbox หรือกรอบพื้นที่นวัตกรรมนะคะ โดยมีจุดเน้นอยู่ 4 จุดด้วยกัน อันแรกก็คือการมุ่งเน้นพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โดยให้คณะครูได้ทดลองและสร้างนวัตกรรม เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวผู้เรียนค่ะ ส่วนประเด็นที่2นะคะคือเราเน้นที่การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ เราจะบริหารจัดการ โดยมีความยืดหยุ่นและคล่องตัวเพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลง และการสร้างกลไกการมีส่วนร่วมค่ะ เราเน้นการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมในการจัดการศึกษา และสุดท้ายค่ะ เราเน้นที่การลดความเหลื่อมล้ำโดยมีกิจกรรมสำคัญหลักเลยก็คือการปรับหลักสูตรและวิธีการสอนค่ะ สำหรับกรอบการดำเนินงานเราจะเรียกว่าฟิปป้านะคะ มีอยู่4ตัวด้วยกัน อันแรกค่ะก็คือเน้นการจัดการเรียนรู้แบบยืดหยุ่นและผสมผสาน เน้นการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และ เน้นการพัฒนาหลักสูตร อิงพื้นที่และบริบทนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ เน้นการใช้ ICT ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ หลังจากที่เราได้กรอบแนวคิด2ส่วนนี้แล้ว เราก็มาออกแบบนวัตกรรมค่ะ นวัตกรรมของผู้บริหารเราจะใช้นวัตกรรมสั้นๆนะคะไม่มีหลายตัว มีแค่ 3 อย่างก็คือ CEO Model CEO Model ถูกพัฒนามาตลอดระยะเวลา 4 ปีนะคะ จนตอนนี้เป็น โมเดลที่สามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับตัว C ค่ะ จะเป็นในเรื่องของ Course Management การบริหารจัดการหลักสูตร เราจะใช้หลักสูตรอยู่ 3 ประเภทด้วยกันค่ะ อันแรกก็คือหลักสูตรสถานศึกษาเหมือนที่ทุกโรงเรียนท่านใช้นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือ Short Course ค่ะ Short course หรือว่าการเรียนแบบ block course เราจะใช้กับพี่มัธยมนะคะ เราจะเชื่อมโยงหลักสูตรอาชีวศึกษากับการหลักสูตรของการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อมุ่งเน้นทักษะชีวิตและอาชีพให้กับลูกๆของเรานะคะ และหลักสูตรที่ 3 ค่ะ เป็นหลักสูตรที่เป็นสาระเพิ่มเติม เราจะใช้คำว่า Special หลักสูตร เป็นหลักสูตรที่เราเพิ่มเพื่อความเข้มข้น อย่างเช่น นวัตกรรมของคุณณรงค์ศักดิ์เราจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม นวัตกรรมของครูอำพลก็จะเป็นในหลักสูตรแกนกลาง วันนี้เรานำมาให้ทุกท่านได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ตัว E ค่ะ Education Sandbox อย่างที่ได้นำเรียน เรามีจุดเน้นในการจัดการศึกษาอยู่ 3 รูปแบบก็คือยืดหยุ่นแล้วก็ผสมผสานนะคะ ใช้ ICT แล้วก็เน้นการมีส่วนร่วมค่ะ ตัว O ค่ะ Opportunity เราจะเปิดโอกาสให้ครูและนักเรียนได้สร้างสรรค์นวัตกรรมของคุณครูก็จะเน้นนวัตกรรมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ของนักเรียนเราจะเน้นไปที่ทักษะการคิดแล้วก็โครงงานนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเราเน้นการแข่งขัน เรามุ่งเน้นให้คุณครูได้นำนวัตกรรมออกประกวดแข่งขัน เพื่อยืนยันว่านวัตกรรมของเราได้รับการยอมรับนะคะ <laughs> ส่วนของนักเรียนเราส่งเสริมให้
ทดสอบ ทดสอบ
ค่ะ ส่งให้นักเรียนได้มีเวทีนะคะในการแข่งขัน และที่สำคัญที่สุดค่ะ เราเปิดโอกาสให้คุณครูและนักเรียนของเราได้พัฒนานวัตกรรม แล้วก็ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Learn anywhere anytime นะคะ แล้วก็ในตัวที่เราขับเคลื่อนจะมีอยู่ 5 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกคือเราเน้นการสร้างความตระหนักให้คุณครูค่ะ เรายึดโยงนวัตกรรมกับ PA ในเรื่องของประเด็นท้าทาย เราเชื่อมโยงการประเมิน PA และว23 นะคะ เราเชื่อมโยงนโยบายทุกระดับ เชื่อมโยงหลักสูตรอย่างที่ได้นำเรียนนะคะ แล้วก็เน้นความร่วมมือกับชุมชนค่ะ อันนี้เป็นการสร้างความตระหนักนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ก็คือสร้างหลักการแนวคิด เรามีอยู่ 4 หลักการค่ะ หลักการแรกก็คือวิสัยทัศน์จังหวัดอุบล ทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 การจัดการกิจกรรมการเรียนรู้แบบผสมผสานและจุดเน้นนโยบายค่ะสำหรับในเรื่องของการเน้นการสร้างนวัตกรรม เราก็ยึดกรอบนวัตกรรมที่เป็นกรอบของจังหวัดอุบลใน 9 ประเภทนะคะ แล้วก็นำเข้าสู่ห้องเรียน เราจะเน้นอยู่ 4 รูปแบบด้วยกัน อันแรกก็คือ Active Learning Power นะคะ เป็นตัวเป็นสื่อ Multiple Intelligence ค่ะ เน้นความถนัดของผู้เรียนรายบุคคลและทักษะชีวิต ทักษะในศตวรรษที่ 21 ค่ะ และที่สำคัญก็คือครูและนักเรียนจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างวันนี้ เราเน้นให้ลูกๆเราได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วย เพราะว่าเราจะบอกลูกๆเสมอว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการสอนคนอื่น การที่ได้นำเสนอเราจะได้ข้อเสนอแนะนะคะ ไปต่อยอดและพัฒนา ส่วนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้จะขอนำนวัตกรรมของคุณครูณรงค์ศักดิ์นะคะ ว่าคุณครูได้นำนโยบายของผู้บริหาร กรอบแนวคิดของโรงเรียนที่ได้นำเสนอไปสู่ห้องเรียนได้อย่างไรค่ะ เชิญค่ะ
สำหรับ รายวิชาดนตรีพื้นบ้านอีสานนะครับ ทางโรงเรียนนะครับก็ได้จัดทำเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะครับสำหรับ ขั้นตอนแรกสำหรับรายวิชาเพิ่มเติมนะครับก็ได้จัดทำหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมดนตรีพื้นบ้านอีสานขึ้นมานะครับ2นะครับได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ซึ่งในรายวิชาดนตรีพื้นบ้านอีสานผมได้จัดทำเรื่องโหวตนะครับจัดทำขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด10แผนด้วยกันครับ และ3นะครับ จากแผนการจัดการเรียนรู้เสร็จนะครับเราก็มาออกแบบชุดกิจกรรมนะครับ ชุดฝึกทักษะการเป่าโหวตมีทั้งหมด6ชุดด้วยกัน5ชุด16กิจกรรมนะครับใช้เวลาทั้งหมด20ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ทำไม ชุดกิจกรรมที่เราจะทำขึ้นถึงไม่ครบ นะครับ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติของรายวิชาซึ่งดนตรีพื้นบ้านอีสานเนี่ยนะครับมันก็จะมี เรื่องที่ยาก และเรื่องที่ง่ายนะครับอย่างเช่น เรื่องประวัติเนี่ยเราก็ใช้เวลาน้อยหน่อยนะครับในลงมือปฏิบัติลาย เนี่ยนะครับสำหรับลายเพลงนะครับแต่ละลายความยากง่ายก็ไม่เหมือนกันเราจึงออกแบบชุดกิจกรรมให้เหมาะสมกับ เวลานะครับที่จะใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครับ ครับลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตนำเรียนเสนอผลการดำเนินงานเลยก็แล้วกันนะครับเชิญลูกๆมา ขอเปิดไมค์หน่อยครับ จากผลการ ดำเนินงานนะครับ รายวิชาเพิ่มเติมดนตรีพื้นบ้านอีสานนะครับที่ เราได้ ลงใน ครั้งนี้นะครับ Test
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากวงโปงลางมูลมังอีสานค่ะ เป็นวงโปงลางของโรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ ผลงานร่วมสมัยค่ะ พี่น้องเอ๋ย อย่าสิไล่ลืมถิ่มมูลมั่งแต่ข้างเก่า อย่าสิลืมหีดเขาคนเฒ่าเพิ่นสั่งสอน ย้อนว่ากายภายหน้าคะนิ่งหาสิได้จม กายไปไส กะบ่มมคืนเข้าเก่าแต่เดิม ให้ซอยเสริมเติมแต้มแนมหามาคืนครอง แป้งระบอบแบบเบืองให้เฮืองลำอย่าตำถอย ดนตรีพื้นบ้านภูมิปัญญาลำนำอีสานดังก้องไกล ลูกหลานรักษาไว้บ่เคยให้แม่นเสื่อมสูญ
ครับผม นี่คือ ผลงานนะครับที่ลูกๆได้แสดงให้พวกเราได้เห็นว่านะครับ นวัตกรรมที่ผมได้จัดทำขึ้นนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะประสบผลสำเร็จพอสมควรนะครับ ทีนี้หลังจากลูกๆได้เรียนเกี่ยวกับลายดนตรีพื้นบ้านเสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้เด็กๆคิดและออกแบบว่าเราจะสามารถนำองค์ความรู้ที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้านอีสานเนี่ย ไปปรับประยุกต์และต่อยอดได้ไงบ้างนะครับ ลองมาฟัง เพลงร่วมสมัยดูนะครับ อาจจะ เพลงนี้นะครับก็ พวกเรานะครับลูกๆเป็นคนคัดเลือกมาเองนะครับ อยากให้กำลังใจกับพี่ๆที่เป็นทหารที่อยู่ชายแดน และจะให้กำลังใจ ท่านผู้บริหารและคณะครู ในโรงเรียนเขตพื้นที่นวัตกรรมของเราทุกโรงเรียนเลยครับ ขอเชิญรับฟังชมรับฟังได้เลยครับผม
เพลงอะไรคะ ถ้าร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวลสู่ชน จงสอบสิ่งหวังให้สมตั้งใจ มองมน ให้ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุน ดุลกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจ ให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ เป็นดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรงอับปรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวลสู่ชน จงสอบสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้ใครมองมน ให้ก้าวต่อไป ตราบชีวิตสุน ดุลกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจ ให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุ เป็นกำลังใจ ให้คุณเป็นกำลังใจ ให้ เธอเป็นสิ่งเสนอให้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นผลผลิตในระยะเวลา 4 ปีที่พวกเราช่วยกันเปลี่ยนแปลงโรงเรียนของเรานะคะ เชื่อมั่นว่าถ้าโนนบ่อหวายดินดำทำได้ 90 โรงเรียน ร่วม วิจัยด้วยกันมาก็ทำได้เหมือนกันค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน เปลี่ยนแปลงโรงเรียน เปลี่ยนแปลงครู เพื่อให้ลูกๆเปลี่ยนแปลง
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็ส่งผลถึงผู้เรียนอย่างชัดเจนเลยในวันนี้นะคะ